บ้านของข้าวปุ้นหลังไม่ใหญ่นัก แต่ก็พอที่จะให้คนเกือบยี่สิบคนอยู่ได้อย่างสบาย ข้าวปุ้นมีพี่น้องชายหญิงรวมกันสิบสองคน มีแม่สามคน คือแม่ประคอง แม่ปราณี และแม่สายพร แต่ลูกๆเรียกว่าแม่คอง แม่นี และแม่พร แม่ทั้งสามไม่ใช่แม่แท้ๆของลูกทั้งหมด และลูกเหล่านี้ไม่มีพ่ออีกด้วย มีแต่ลุงธงและอาจิตเท่านั้น อ้าว เกิดอะไรขึ้น ทำไมไม่มีพ่อ ไม่มีแม่ แล้วทำไมจึงมาอยู่รวมกัน กับใครก็ไม่รู้ ที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกันเลย กินอยู่กันอย่างไร ใครเป็นคนหาเงินมาเลี้ยงดู โอ้โอ คำถามเยอะจัง ขอข้าวปุ้นตอบรวมๆก็แล้วกันนะคะ เด็กๆทุกคนที่อยู่บ้านนี้มีพ่อแม่ด้วยกันทั้งนั้น เพียงแต่พ่อแม่ของพวกเราคงมีปัญหาบางอย่างที่ไม่สามารถเลี้ยงดูพวกเราได้ จึงต้องเอาลูกไปให้คนอื่นเลี้ยง โดยวิธีการที่แตกต่างกันไป บางคนก็อุ้มลูกมายกให้แม่คนใดคนหนึ่งเลย บางคนก็เอาลูกมาทิ้งไว้หน้าประตูบ้าน เหมือนอย่างข้าวปุ้นนี่แหละ แม่คองเล่าว่า ตอนที่แม่คองกำลังจะออกไปตลาดตอนเช้า ได้ยินเสียงเด็กร้องอูแวอูแวอยู่หน้าบ้าน แม่คองจึงรีบออกไปดู เห็นเด็กอ่อนนอนอยู่ในกระจาดใบใหญ่ ข้างตัวเด็กมีขนมจีนวางไว้หนึ่งถุง พ่อหรือแม่ของเด็กคงจะวางไว้เพื่อให้ผู้ที่จะเก็บเด็กไปเลี้ยง แม่คองจึงตั้งชื่อเด็กคนนั้นตามภาษาพื้นเมืองทางอีสานที่เรียกขนมจีนว่าข้าวปุ้น พูดง่ายๆ เข้าใจง่ายๆ บ้านของข้าวปุ้นเป็นบ้านเด็กกำพร้านั่นเอง โดยมีแม่คองเป็นแม่ใหญ่ดูแลกิจการทุกอย่างในบ้าน แม่นีและแม่พรคอยดูแลลูกสาว ส่วนลุงธงและอาจิตคอยดูแลลูกชาย ผู้ใหญ่ทุกคนที่ทำงานในบ้านนี้ทำด้วยจิตใจเสียสละ มีเมตตากรุณา พวกเราอยู่กันได้ด้วยเงินที่ผู้มีจิตเมตตาบริจาคให้แต่ละเดือน บางเดือนก็พอ บางเดือนก็ขาดแคลน แต่พวกเราก็อยู่อย่างมีความสุข ผู้มีพระคุณของเราทั้งห้าคน ไม่เคยทำให้เรารู้สึกมีปมด้อย หรือน้อยเนื้อต่ำใจที่ต้องมาอยู่ที่นี่ แต่ลึกๆในใจพวกเราก็อยากอยู่กับพ่อแม่จริงๆของพวกเราทั้งนั้น ลุงธงเคยบอกกับพวกเราว่าอย่าเสียใจน้อยใจไปเลย คิดว่าพ่อแม่เอามาทิ้ง ความจริงแล้วมันอาจไม่ใช่อย่างนั้นก็ได้ พ่อแม่ก็รักลูกทั้งนั้น แต่คงมีปัญหาบางอย่างที่ไม่สามารถแก้ไขได้ ก็เลยเอามาฝากไว้ที่บ้านนี้ให้ช่วยเลี้ยง ถ้าเขาไม่รัก หรือเป็นห่วง เขาคงเอาไปทิ้งที่อื่นที่ไม่มีใครมาพบเห็น จะเป็นจะตายอย่างไรก็ไม่สนใจ อย่างที่ลุงธงพูดนะถูกเลย แม่นีช่วยเสริม พวกหนูหนูคงเห็นแล้วว่าทุกคนเกิดมาและเติบโตมาได้ ทั้งแม่ ทั้งลุง และอาทนุถนอมพวกหนูมาอย่างไร เพราะชีวิตเป็นของมีค่า ไม่ใช่ซื้อหากันได้ ดังนั้นพวกหนูต้องดูแลตัวเองให้มีชีวิตที่ดียิ่งขึ้นต่อไป แม่พรพูดต่อว่า ลูกอย่าอับอายว่าเป็นเด็กกำพร้า แต่ต้องทำให้คนอื่นเห็นว่าเด็กกำพร้าอย่างพวกลูกๆนี่ก็สามารถเป็นคนดี คิดดี ทำดีได้ ตั้งใจเรียนหนังสือเพื่อให้มีอาชีพที่ดี จะได้ช่วยเหลือตัวเองต่อไปในอนาคต อย่างที่ข้าวปุ้นได้บอกไปแล้วว่า พี่ๆและน้องๆของข้าวปุ้นอยู่ได้ด้วยเงินบริจาค เพราะฉะนั้นเราต้องอยู่อย่างพอเพียง ไม่ฟุ้งเฟ้อ ใช้จ่ายเฉพาะสิ่งที่จำเป็น พี่ๆช่วยดูแลน้องที่เล็กกว่า ที่สำคัญคือพวกเราได้เรียนหนังสือทุกคน และก็คิดกันไว้ว่าจะตั้งใจเรียนให้จบชั้นสูงสุดเท่าที่เราจะสามารถทำได้ เมื่อโตขึ้นมีงานทำแล้ว จะได้ช่วยหาเงินมาแบ่งเบาภาระจากผู้มีพระคุณ ด้วยการเลี้ยงดูน้องเล็กรุ่นต่อไป ที่โรงเรียนข้าวปุ้นมีเพื่อนมากมาย ไม่ว่าจะเป็นรุ่นพี่หรือรุ่นน้อง ข้าวปุ้นเข้ากับทุกคนได้ ไม่เคยทำตัวเองให้มีปมด้อย เพราะคิดว่าทุกคนย่อมมีศักดิ์ศรีเท่าเทียมกัน จะทำอะไรก็ไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน ยายบัวเป็นเพื่อนของข้าวปุ้น เธอเป็นคนสวย ฉลาด พูดจาไพเราะ นิสัยร่าเริง พ่อแม่มีฐานะดี ยายบัวมีรถยนต์คันใหญ่มารับส่งทุกวัน เพื่อนๆรักเธอ ไม่ใช่เพราะความร่ำรวย แต่เพราะยายบัวเป็นเด็กที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มีน้ำใจช่วยเหลือผู้อื่น ยายบัวมักให้รถจอดรับเพื่อนๆไปโรงเรียนด้วยกัน ถ้าเห็นเดินอยู่ริมถนน แล้ววันหนึ่ง ยายบัวมีท่าทางแปลกไป ไม่พูดคุย หน้าตาเศร้าหมอง มักจะหลบไปนั่งคนเดียวตามซอกมุมของโรงเรียนที่ไกลจากสายตาคนอื่น ข้าวปุ้นสังเกตความเปลี่ยนแปลงของเพื่อนมาตลอด จึงตัดสินใจเข้าไปพูดด้วย ยายบัวสะอื้นฮักฮัก พ่อกับแม่ไม่รักยายบัวแล้ว เขาเกลียดยายบัว ยายบัวอยากตาย ไม่อยากอยู่แล้ว ข้าวปุ้นสะดุ้งอยู่ในใจ ที่บ้านข้าวปุ้นไม่สะดวกสบายหรืออุดมสมบูรณ์มากเท่าที่บ้านยายบัว แต่พี่น้องของข้าวปุ้นทุกคนไม่เคยมีใครคิดอยากตาย เหตุผลที่อยากตายของยายบัวคือ ยายบัวอยากจะเปลี่ยนโทรศัพท์มือถือใหม่ที่เล่นได้หลายๆอย่าง ดูหนัง ฟังเพลง เล่นเกม ถ่ายรูป เล่นเน็ตได้ แต่พ่อกับแม่ไม่ยอมซื้อให้ อ้างว่าสิ้นเปลือง ที่เวลาซื้อคอมพิวเตอร์ตัวใหม่ให้พี่จ๊ะจ๋า ไม่มีใครว่าอะไร พ่อก็อ้างว่าพี่จ๊ะจ๋าอยู่มหาวิทยาลัย จำเป็นต้องใช้ ยายบัวพรรณนาความน้อยเนื้อต่ำใจอีกยืดยาว ข้าวปุ้นได้แต่นั่งทำตาปริบๆฟังเพื่อน ใจของข้าวปุ้นอยากจะบอกเพื่อนว่าสิ่งที่ยายบัวต้องการนั้นไม่ใช่สิ่งสำคัญที่สุดของชีวิต ชีวิตมีค่ามากกว่านั้น แต่ข้าวปุ้นพูดไม่ออก บอกไม่ถูก เอาอย่างนี้ดีกว่า ถ้ายายบัวมาเห็นชีวิตจริงอีกแบบหนึ่ง ที่แตกต่างไปจากชีวิตของครอบครัวยายบัว บางทียายบัวอาจจะมีความคิดอะไรๆที่แปลกใหม่ขึ้นมาก็ได้ ยายบัว วันเสาร์นี้ว่างไหม ขออนุญาตคุณแม่มาเที่ยวบ้านข้าวปุ้นดีไหม ยายบัวจะได้ไม่ต้องนั่งร้องไห้อยู่คนเดียว ตกลงนะ ยายบัวพยักหน้ารับคำ วันเสาร์ตอนสายๆ ยายบัวมาถึงบ้านข้าวปุ้น พร้อมทั้งหอบข้าวของพะรุงพะรังมาด้วย แล้วเข้าไปสวัสดีผู้ใหญ่และทักทายกับพี่ๆน้องๆของข้าวปุ้นทุกคน ของที่เอามา มีทั้งเสื้อผ้าที่ใช้แล้วแต่อยู่ในสภาพดี ของเล่น หนังสือนิทานและขนม ยายบัวมอบให้แม่คองไว้ทั้งหมด เพื่อจะได้แบ่งให้เด็กๆอย่างทั่วถึง ข้าวปุ้น หนูพายายบัวไปเก็บผักบุ้งหน่อยลูก แม่จะผัดให้กินกลางวัน แม่คองบอก ข้าวปุ้นจูงมือยายบัวถือกระจาดเดินออกไปหลังบ้าน มีน้องอีกสองถึงสามคนเดินตามไปด้วย หลังบ้านเป็นสวนครัวขนาดใหญ่ มีผักหลายชนิด ตะไคร้ โหระพา กะเพราก็มี แปลงที่ใหญ่ที่สุดเป็นแปลงผักบุ้ง ยายบัวรู้สึกตื่นเต้น มีความสุขกับกิจกรรมที่ไม่เคยทำมาก่อน เด็ดผักบุ้งไป แหย่กันไป ช่วยกันนับขากิ้งกือ พอเอาใบผักบุ้งแตะตัวกิ้งกือ มันก็ม้วนตัวเป็นวงกลม ดูนกกระจอก นกเขา ลงจิกหาอาหารตามพื้น เด็กๆวิ่งไล่ซ่อนแอบกันตามพุ่มไม้ โอ้ย สนุกจังเลย ดีกว่านั่งอยู่หน้าจอโทรทัศน์เป็นไหนๆ ถึงเวลาอาหารกลางวัน ทุกคนนั่งล้อมกันเป็นวงใหญ่ กับข้าวแบ่งออกเป็นสองชุด เพื่อจะตักได้ง่าย จานแรกเป็นผัดผักบุ้ง ควันขึ้นหอมฉุย จานที่สองตามมาเป็นไข่ต้มผ่าครึ่งตามจำนวนคน น้องๆตักก่อน แต่ละคนตักผักบุ้งพอรับประทาน และไข่ต้มคนละซีก ยายบัวทำตาม ขณะที่ใจคิดว่า ไข่ต้มครึ่งซีก กินสองคำก็หมดแล้ว ถ้าขอเติมจะได้ไหม ข้าวปุ้นดูเหมือนจะรู้ใจ ทำอย่างนี้สิยายบัว ข้าวกับไข่จะพอดีกัน ว่าแล้วข้าวปุ้นก็ใช้ช้อนบี้ไข่คลุกข้าวเหยาะน้ำปลาให้ดูเป็นตัวอย่าง ข้าวเป็นสีเหลืองสวยน่ากิน ยายบัวทำตาม คนอื่นๆก็ทำแบบนี้ ผู้ใหญ่ไม่ใช้น้ำปลา แต่จะเป็นน้ำพริกแห้งๆแทน เพียงคำแรก ยายบัวก็รู้สึกอร่อย เสียงคุยเสียงหัวเราะ ทุกคนไม่คิดว่ายายบัวเป็นคนนอก แต่เป็นสมาชิกคนหนึ่งของบ้าน ข้าวหมดไม่รู้ตัว ยายบัวขอเติม แม้รอบนี้จะมีเพียงน้ำผัดผักบุ้งราดข้าว ตบท้ายด้วยขนมที่ยายบัวเอามา ทุกคนแทบจะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า เป็นขนมที่อร่อยที่สุดในโลก ทั้งๆที่เป็นแค่วุ้นกะทิธรรมดาธรรมดา ยายบัวรู้สึกตื้นตันจนน้ำตาคลอ รู้แล้วว่าคุณค่าของชีวิตอยู่ที่ไหน บ้านของข้าวปุ้นอยู่กินอย่างพอเพียง ขาดเครื่องอำนวยความสะดวกหลายอย่าง แต่ทำไมทุกคนมีความสุข ความสุขอยู่ที่ใจนี่เอง ไม่ได้อยู่ที่วัตถุสิ่งของ เมื่อเราคิดดีทำดี ทำประโยชน์เพื่อส่วนรวม ทำให้ผู้อื่นมีความสุข ใจเราก็สุขตาม ก่อนกลับบ้าน ยายบัวกอดข้าวปุ้นแรงๆ แล้วบอกว่า ขอบใจนะ ข้าวปุ้น ที่ทำให้ยายบัวรู้ว่า ความสุขนั้นหาได้ไม่ยากเลย ชีวิตนี้มีค่าจริงๆ